ฮัลโหลสวัสดีค่ะ หลานกำลังจะเตรียมไปโรงเรียนนะคะ ยังเล่นอยู่ค่ะ ยังไม่ถึงเวลา เวลารถโรงเรียนเปิดเลื่อนไป2 ชั่วโมง เขาก็เลยออกมาเล่น snow มาเล่นหิมะ เก็บอยู่หิมะนี่ค่ะ ทางเดินจะออกจากบ้านพอดีอยู่ในซอยนะคะ แต่ถ้าถนนใหญ่เนี่ยค่ะเขาจะมีทาง city หรือเทศบาลมากวาดถนนใหญ่ แล้วรถวิ่งเรื่อยๆหิมะมันก็จะละลาย แต่ว่าในบ้านเราเนี่ยค่ะมีแต่พวกเราออกไปจากซอยบ้านก็เลยไม่ละลายนะคะ ก็เลยส่งบรรยากาศดีๆไปให้ดูเนี่ยค่ะ แต่ละบ้านนะคะ กว่าจะออกไปได้นะคะ หลานระวังลื่นลูกระวังลื่น หลานก็เล่นฆ่าเวลาเนี่ยค่ะ แต่ละคันก็เริ่มละลายแล้วนะคะรถแต่ละคัน แต่เมื่อเช้าเนี่ย เต็มหมดเลยค่ะ เมื่อเช้านี้เต็มหมดเลย นี่ก็ยังไม่ละลายหมดนะคะ ยังไม่ละลายหมดเลยค่ะเนี่ย หลังคารถต้องเปิดสตาร์ทรถไว้แล้วก็มาเอาที่ขูดมาขูดออกนะคะเนี่ยค่ะก็จะมีที่ขูด จะมาขูดออกตั้งแต่ล้อรถเลยค่ะ ตั้งแต่ทางที่จะออกไปเนี่ยค่ะ ก็มาขูดออกไปนะคะเนี่ยค่ะ มาขูดออกไปให้เกลี้ยงหมดเลย แล้วก็จะมาเอาตามหลังคารถเนี่ยค่ะ หลังคารถยังหนาอยู่เลยค่ะ ยังหนาอยู่เลยค่ะ เนี่ยก็จะเอาออกให้หมดนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะไปได้ แต่เด็กก็ชอบนะเขาได้เล่น อย่างหลานนี่ออกมาปา snow เล่นเนี่ยค่ะกว่าจะหมดนะคะก็จะออกไปทำงานได้ก็ต้องมาสตาร์ทรถไว้ก่อน เป็นชั่วโมงนี่ก็นานแล้วนะคะ เนี่ย หลานก็มาเล่นอยู่เนี่ยแหละค่ะ ไหนหนูว่าไปเตรียมกระเป๋าสิครับป่ะเตรียมกระเป๋าได้แล้ว เด็กก็จะชอบเลยค่ะ ออกมาเล่นกันนะคะ วันนี้ก็ส่งบรรยากาศดีๆ ไปให้นะคะ หนาวเย็นส่งความเย็น หนาวหนาว snow ขาวๆไปให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ถนนออกไป แต่ละบ้านก็ <laughs> มีขาตั้งกล้องไว้เลย <laughs> นะคะส่งไปอ้าวไปแล้วเหรอ ยังไม่ได้เวลานะ
มันทำไมอ่ะ
ฮะ เดี๋ยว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 